มาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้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  ตามค่ะตามมาลุ้นกันค่ะตามมาลุ้น โอ้ยมันไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอปะ เฮ้ยเฮ้ย
ตอไงตรงนี้มันมีไม้
เอาแล้ว
มันหาอยู่
โห
ตอนมันเกี่ยวเหยียบพอดี
แหมเดินลงมาพอดีเลยนะ
เออ
มันรู้เลย
โอ้ยไม่ไม่ไม่เคยได้เลยตอนที่ลอกลั่นนี่ตั้งกล้องไม่ทันมันเอาทีเผลอ
ใช่ มันขึ้นอยู่นั่นเลยเห็นสองทีแล้วพูดพูดเมื่อกี้ไม่ขาดคำเลยนะ
โดนไม้แล้ว
โอ้ย
ปล่อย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 โยนไม้ปล่อยสายออก
โดน โดนต่อ
ฮะ
ตรงสายเดี๋ยวต้องต่อ
โดนต่อแล้ว
ไป
ส่งต่อส่งสายออกเลยครับ
เออออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ส่งส่งสายออกแล้ว
หืมหืมหืม
งัดเลยคราวนี้
ออกแล้วออกแล้ว
อย่าให้หลุดนะป๊า
ไปไหนแล้วเข้าไปแล้ว มันรู้
มันรู้ว่าตรงไหนมี
อืม
ตอมีไม้
ใจเย็น
เข้าใหม่แล้ว
ๆโอ้ย
เดี๋ยวก็ออกครับ เริ่มออกแล้ว ใจเย็นใจเย็น
ตอนนี้ติดต่ออยู่นะคะ
มาแล้วเออ
มาแล้ว
อย่างนี้เหรอ
มาแล้วมาแล้ว
เอาจนได้ครับ
ตามค่ะตามมาลุ้นกันค่ะตามมาลุ้น โอ้ยมันไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอป๊า เฮ้ยเฮ้ย
มันตอไงตรงนี้มันมีไม้ สิบปอนด์น่ะจะเอาอยู่ไหมเนี่ย
ตรงแถวนี้มันไม่มีตอแล้วนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
มีไหม
ไม่มีครับ
เออน้ำ
ปล่อยเลยครับตรงเนี้ยเล่นเลยครับเนี่ยตรงเนี้ยดีสุดแล้ว
ปล่อยได้ใช่ไหม
อ๋อเออดีแล้วมันวิ่งมาให้
ยอดเลยครับ
ไปไปไป
จับหน่อย
ไป
โอ้โห อย่าไปแล้วแต่ไม่มีตอ
โอ้โห เดี๋ยวนะ
เห็นสิบปอนด์ด้วยอ่ะ กิน
โอ้ย
คิดแล้ว มันต้องกินคันนี้คันสิบปอนด์
เล่นแบบใจเย็น
มาขึ้น ไม่ถึงห้านาทีครับ
เฮ้ยเบ็ดคันหมานนี่หว่า
อืม
เฮ้ย เบ็ดคันหมาน
เบ็ดหมานเบ็ดหมาน ให้ได้นะเบ็ดหมาน
เบ็ดคันนี้หมานค่ะ ไปไหน ได้ตลอดเลย
นี่มีไม้ใช่ไหมครับตรงนี้
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่มีไม่ใจเย็นเลยครับ
ยก
เล่นใจเย็นๆนะบอกไม่มี
อัดโชว์เลยครับ
อัดโชว์เลย อัดโชว์เลย
ไม่ต้องใจเย็นแล้วครับเล่นเลยครับตรงนี้โล่งอัดโชว์เลยครับหนักๆเลยครับ
แสดงว่า
เพราะผมร้อนหน้าแล้วครับ
ไม่ใช่แล้ว เจ้าที่แรงครับผม
โอ้เจ้าที่แรง
คน
ร้อนหน้าแล้วครับ
คนรู้จักพื้นที่
โอ้
สงสัยเดินสำรวจหมายให้เขาอยู่ใต้น้ำแล้วว่าลูก ใจเย็นครับ
เอาตัว เอาตัวนะ เอาตัว
หมายนี้มีแต่ของใหญ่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 
เดี๋ยว
เอ้ยยังไม่
ใหญ่
มันยังไม่ขึ้นเหนือนะ เฮ้ย มาแล้วค่ะ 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 มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
มาสู้มาสู้ข้างๆ
เย็นใจเย็น
ไหนไหนไหน
สิบปอนด์นะครับ โอ้โหเอ็นเหรอเสียงเอ็น
ลมลม
เสียงเอ็นแหละ
กินช่วงเย็น มันกินช่วง นี่บ่ายบ่ายสาม
ใช่ค่ะ ตอนนี้บ่ายสามเนาะ
บ่ายสาม ได้เวลามัน
อืม ได้เวลามัน
ใจเย็นตรงนี้ไม่มีอะไรละ
หืม หืม หืม
อ้าวยังไม่เห็นตัวเลยครับยัง
เออ ยังไม่เห็นตัวเลย
ครับยังไม่เห็นตัวเลยนะครับ
ยังไม่เห็นตัว ยังไม่เห็นตัว นี่ เห็นแล้วอุ้ยไปไป
ตามห้าครับ
ไป ไป ไป
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไปแล้ว กลัวมันหลุดแทบจะไม่หายใจเลย <laughs> กั้นหายใจ
โอ้ผู้บรรยายไม่บรรยายแล้ว
กั้นหายใจ กลัวมันหลุด
โอ้โห อย่านะครับอย่านะครับ
อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ
แล้วป๋องฟันธงนะครับตรงนี้ไม่มี
ไม่มีตอนะ
ไม้
ไม่มีตอไม่มีไม้
ฟันธงนะครับ ป๋องบอกให้อัดโชว์ไปเลย <laughs> เออ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 โอ้ไม่ยอมเว้ยไม่ยอมเว้ย ไม่ยอมเว้ย ไม่ยอมเว้ย
หน้าเขาร้อน มามามา มายอมเถอะ มามานี่เห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้ว
ยังครับใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น ใจเย็นนะ คมสันบอกใจเย็นเย็น เอาตัวค่ะ เอาตัว
เอาตัวครับเราไม่ได้แข่งครับ
เอาตัว เราไม่ได้แข่ง เราไม่ต้องไปชั่ง
เออไม่ต้องไปช่างเอาตัวดีกว่า
งัดเลยครับงัดแรงๆเลยครับ
เอาตัว
เฮ้ยพี่
ปิดไป ปิดไป
งัดแรงๆ
งัดหนักๆเลยครับ
โอ้เดี๋ยวเราจะให้เห็นคนลงน้ำครับคนเล่นน้ำครับผม
เออเดี๋ยวให้ปลาขึ้นมาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำเหมือนแข่งเลยครับ
เออ เออ ใจเย็น ใจเย็น
ขำๆครับขำๆ
อืม
ดูเหมือนสีหน้าน้าโอชินกำลังตั้งมั่นเลยครับตอนนี้ครับ
โอ้ยเห็นไฟปลาแล้วครับคาเมะครับ
เห็นสายปลาแล้วครับ
โอ้
แทบไม่อยากหายใจเลยครับ
ไม่อยากหายใจเลย
กลัวหลุด
กลัวหลุด ไม่อยากพูดอะไรเลย กลัวมันตกใจ
เดี๋ยวให้ดูหน้ามันก่อน
กั้นหายใจไว้
กั้นหายใจสุดๆ
เออ
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ยอมอีกเหรอ ไม้นี้ของเรามีแต่ของใหญ่ๆจริงๆ อืม
ไม่ยอมง่ายๆอ่ะ
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
ใจเย็นครับ
มาแล้ว อุ้ย
โอ้โหโอ้โห
อย่านะ อย่าหลุดนะ
หมายนี้มีแต่ของใหญ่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 
อย่าหลุดนะ
ยี่สิบอัพครับตัวนี้
ใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ อย่านะ มา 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 โห โชว์นานจังมา
อืม
อืม
โอ้มันไม่เหนื่อยอ่ะ <laughs> ไอเราไอเราเหนื่อยอ่ะ
<laughs> มา มา มา
ดูว่ามันติดลึกเปล่า
มา
ลึกไม่ลึก
อ่า
ก็ก็ลึกไหม
อุ้ย
ขอบปากพี่
ฮะ
ขอบปาก
เอ้ยเอ้ย
ริมใช่ไหม
ใช่ติดติดเพดานบนเลย
เอ้ย
โอ้โห
ใจเย็นครับใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นป้าเดี๋ยวหลุด
มีสิทธิ์ง้างครับแบบนี้
อย่านะ
ง้าง
น้าเขารออยู่ <laughs> น้าเขารอตักอยู่ <laughs> อย่านะ
บอกน้าบอกน้ำน้าป๋องบอกหน้าไหมแล้วครับ
หน้าไหม้แล้วครับ
ไม่ไม่นะครับ
น้าป๋องบอกหน้าไหมแล้วครับ
<laughs>
โอ้
หืม
ไม่ยอมอ่ะ
ไม่ยอมครับยังกดยังกดอยู่ครับ
เห็นตัวยัง
เอาครับ
ตอนนี้ผ่านไปเก้านาทีแล้วค่ะเก้านาทีแล้วตอนนี้ โชว์ตัวนานเหมือนกันนะเนี่ย อ่าใจเย็นใจเย็นปะ
เอ๊ะ
ใจเย็นไม่ต้องรีบ แล้วป๋องไม่ร้อนหรอก
ร้อนครับรีบงัดให้ผมหน่อยครับ
<laughs> ว่าอยากได้ช็อตเด็ดจังเลยอ่ะ
ตอนนี้เลย
เอ้ยน้าป๋องเดี๋ยวน้าป๋องจะลง <laughs> ร้อนแล้วจะลงน้ำอ่ะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับผม
<laughs> นี่มาแล้วมาแล้วเริ่มแล้วเริ่มยอมแล้วเริ่มยอมแล้วมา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 
นี่ครับเอ้ย ใจเย็นยังสู้อยู่
มามา อ๋อยังสู้ยังสู้ม
ไม่ยอมไม่ยอม
ได้ปลาตัวนี้เป็นของเรา
า เอ
ได้แน่นอน
อ เออ
ยังไม่ขึ้นจากน้ำครับ
แหมพูดใจแม่หมดเลยนะ
เออ
ยังไม่ขึ้นจากน้ำครับ
อย่า
เออ
ครับ
พูดใจแป้วเลยนะ
อันอันนี้ฝ่ายสนับสนุนฝ่ายสร้างความหวัง
<laughs>
เอาแล้วครับ
อ่า
ไม่คนก็ปลานี่แหละครับผม
จะลงน้ำ
จะจะลงก่อน
<laughs> มา
ยอมง่ายๆเลยนะ
งัดครับงัดงัด
<laughs>
งัดช่วยกันครับ
อืม
งัด <laughs> เออ
มันไม่ยอมอ่ะ
มามา
อืม
โหยังไม่มา
ไม่ยอมไม่ยอมเอาหัวขึ้นถ้าถ้ายอมแล้วหงายแล้ว
ไม่ยอมใช่
อย่าง
เอาเลยครับถิ่นนี้
อ่ะอ้าวอ้าว
ไม่ไม่มีอะไรติด
อืม น้าคมสันบอกไม่มีไม้ใช่ไหมคะแถวนี้
ไม่มีครับ
ไม้ไม่มี
ไม่ยอมไม่ยอมพี่ไม่ยอม
เออ
ไม่ยอม ไม่ยอมเอา
พี่ป๋องใจเย็นอย่าเพิ่งลงน้ำนั่งก่อนนั่งก่อนปลาเห็นหน้า
ปกติเอาหัวขึ้นอ่ะ
<laughs> น้าเขาร้อนนะเขาจะลงน้ำแล้วนะ
มันหงายแล้ว ปกติเอาหัวขึ้นนี่ไม่เหลือแล้วแสดงว่า
เออ
อึดมากอึด ปลาตัวนี้อึดมาก
แต่งหมายให้ละ
ปกติเอาหัวขึ้นสองครั้งแล้วน่าจะหงายได้แล้ว
โอ้มามามา
ได้ได้ครับ ปลาตัวนี้
อึดมากเลยอ่ะเอาหัวขึ้นสองรอบแล้ว
ตอนนี้ผ่านไปสิบเอ็ดนาที มามา
หัวเสียบเลย
ปลาหมายธรรมชาติมันแข็งแรงนะ
แข็งแรง
อืม ไป เอาเอาลื่นลื่น
เอาอัดดิงัดดิต่อยดิ
ใจเย็นป๋าใจเย็นอุ้ยอุ้ย
พึ่งครับอย่าพึ่งครับ
สวิงเล็ง
ยังไม่สวยครับ
สวิงเราก็เล็กเล็ก
หัวอย่างเดียว
ป๋า
เอ๋นะป๋อง ตักตั้งห้าสิบโลนะป๋องก็ตักมาแล้ว
อืม
เห็นเล็กๆเนี่ย
มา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 
เรียบร้อ
ชึบ
เรียบร้อย
โอ้โห
ย โอ้ย
มาแล้วจ้า
ยกยกยก
มาแล้วจ้ามาแล
โอ้
ยก
้ว มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
ยอดครับ
เยี่ยมเยี่ยม โอ๊ยไปไม่ได้
ยาดมด่วน
อย่า
ยาดมมาด่วน
เดี๋ยว
ยาดมมาด่วน
เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไปบนขึ้นมา
เอา
ขึ้นมา โอ้โห
โอ้
สุดยอดสุดยอดโอ
ใหญ่มากเลยครับตัว้นี้
น้ำป๋องสุดยอด
<laughs> น้ำป๋องร้อนอ่ะรีบไปล่มเลยเลย
เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเอาคนลงน้ำครับ
โหขอบคุณนะป๋องกับนะคมสันนะคะวันนี้ ถ้าไม่มีนะนี่หูแย่เหมือนกันนะนี่มันเล่นนานอ่ะ
ว่าแข็งแรงนะตัวสมบูรณ์นะ
แรงมาก
เอา เออ เดี๋ยว
สุดยอดใหญ่มากไม่น่ามันอึด ดูสิครับ ดู
ป้าจะ